เมื่อในวันที่ 27 มีนาคม 2565 กักตัววันที่ 5 เริ่มตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม 2565 คนป่วยก็รักษาตามอาการไป คนที่บ่ติดก็ต้องกักตัว ยังอยู่ดีมีแฮง บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วย กินข้าวแซ่บนอนหลับอยู่ดีสำบาย ถ้าหมู่พวกเพื่อนฝูงที่เป็นห่วงก็ยังบ่เป็นหยัง อยู่นิ่งๆ อยู่กับที่ พักผ่อนได้เต็มที่บ่ต้องเดินทางไปไส อาหารการกินก็ซื้อมาอัดใส่ตู้เย็นไว้ก็ขอบคุณญาติมิตรที่ส่งเสบียงอาหารการกินมาเยี่ยมคนป่วยที่ติดโควิดอยู่บ้านครับบ่ต้องเข้ามาในบ้านไว้ของไว้หน้าประตูนั่นล่ะเดี๋ยวสิย่างออกไปเอาเอง รักษาระยะห่างมื้อเช้านี่ก็มีหมู่ของคุณนายกบมาเยี่ยมคนหนึ่งครูติ๋มแฟนผอ.เชิด เอาผลไม้มาให้ก็ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจที่มาเยี่ยม แม่นมาก็บ่ได้คุยกันดอก ยืนอยู่นอกรั้วเอิ้นหากันเอา เป็นพื้นที่กักตัวบ่ให้คนภายนอกเข้ามา ยังสบายดียังบ่เป็นหยัง อยู่ดีมีแรงคือเก่า ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เป็นห่วง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้าจั่งมาพบกันใหม่สวัสดีครับ